ครับผม Sittan Aimprasittichai นะครับจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางอนุสาขานะครับ ที่เอาให้มาพูดเรื่อง จริงๆไม่ได้มีเคสสวยงามเอามาโชว์นะครับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ biomechanics ล้วนๆ เพื่อเราอยากจะ maximize outcome ของการผ่าตัดของเรานะครับ ก็คือพูดเรื่องเกี่ยวกับ humeral แล้วก็ Gleenoid version version ไม่ได้หมายถึงว่ารุ่นนะครับ version คือการหมุนหรือองศานะครับ ไม่มี conflict นะครับในการ present ครั้งนี้ก็ทุกท่านทราบอยู่แล้ว reverse shoulder popular มากขึ้น indication เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลย อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้คือเราอาจต้องเลือก design configuration เลือกคนไข้หรือว่าตำแหน่งของการวางให้เหมาะสมนะครับ ซึ่ง factor เนี่ยที่เขาจะ maximize outcome ของการผ่าตัดของเราได้เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มแรกคือ prosthetic factor เลยก็คือ factor ที่เกี่ยวกับตัว prosthesis ของเราเนี่ยแหละ ซึ่ง modify ไม่ได้ เราเลือกมาแล้วเราก็ต้องใช้มันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น medialized design lateralized design glenosphere size หรือว่า neck shaft angle นะครับ แต่ส่วนสิ่งที่เรา modify ได้แตกต่างกันได้ของหมอแต่ตัดหมอผ่าตัดแต่ละท่านก็คือตำแหน่งการวางนะครับนะของตัว glenoid ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของมันตำแหน่ง position ของมัน ทิ้วไม่ทิ้วนะครับนะหรือว่าการ management bone loss ในแต่ละ situation รวมกระทั่งการ handle กับ soft tissue หรือ tendon นะครับ ครับก็สมัยก่อนเนี่ยเราก็เชื่อเลยว่าเฮ้ยเวอร์ชันที่เหมาะสมเนี่ยมันอาจจะเป็น 30 องศานะ เคยมีคนไปหามันว่า 30 องศาเนี่ยเลขนี้มันมาจากไหน 30 องศาเนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกมันเป็น expert opinion บางคนเชื่อว่ามันเป็น anatomic คนไข้ บางคนเชื่อว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันเดียวกับที่ใช้ใน anatomic total shoulder นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มี consensus ชัดเจน ซึ่งหลังๆเนี่ยมันเริ่มมี evidence ต่างๆ ที่จะบ่งบอกว่า เอ๊ะเวอร์ชันเนี่ยที่มันห่างกัน10 องศา 5 องศาเนี่ย เฮ้ยมัน impact outcome ของการผ่าตัดของเราพอสมควรนะครับ ทีนี้อะไรที่มัน impact outcome ที่เราต้องการดูเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม อย่างแรกคือ range motion หรือว่า impingement ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ 2 คือ muscle force แล้วก็อันที่ 3 คือ stability นะครับ อย่างแรกก่อน range motion อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วอาจารย์ปิ๊กพูดแล้วว่าการวางเวอร์ชันแน่นอนมันทำให้หมุนมากขึ้น external มากขึ้น internal มากขึ้นนะครับนะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราวาง retroversion มากขึ้นก็ external rotation เด่น ถ้าเราวาง anteversion ด้านหน้ามันก็จะ internal rotation เด่น ซึ่งการเปลี่ยนพวกนี้การเปลี่ยนเวอร์ชันเล็กๆน้อยๆเนี่ยมัน impact กับ activity daily ของคนไข้นะครับ อันนี้ก็ทุกท่านต้องรู้ก่อนว่าไอ้ internal กับ external เนี่ยมันส่งผลอะไร internal motion internal rotation เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับพวกเช่นล้วงกระเป๋าด้านหลังนะทำ perineal care ใส่บาร์หรือว่าการลุกจากเก้าอี้นะครับ ส่วน external rotation เนี่ยข้อเด่นจะเป็นพวกการใช้ทานอาหาร ยกแก้วน้ำดื่มสระผม ยกของที่สูงนะครับ ซึ่งเริ่มมาเนี่ย paper แรก ๆ ที่ดัง ๆ ก็คือ paper Biomechanics ปี 2011 เนี่ยของสตีเฟนสันเนี่ยเขาบอกศึกษา cadaver มาแล้วก็มาตอบคำถามว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยการวางเวอร์ชันเนี่ยโอเค ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าวางเวอร์ชันด้านหน้าจะเด่น internal rotation external rotation แทบไม่ออกเลย แต่ว่าถ้าวาง retroversion ถึง 40 องศาเนี่ยจะพบว่า external rotation ได้เด่นเลย แต่ internal rotation เนี่ยมันค่อนข้างลดลงนะครับ เขาก็เลยเคลมว่าในกลุ่มที่เป็น medialized design เนี่ยเวอร์ชันที่มันเป็น functional ที่เหมาะสมเนี่ยในทุกองศา abduction เนี่ยจะอยู่ประมาณ 20 องศาถึง 40 องศา retroversion นะครับหลังจากนั้นปีการศึกษาของเกาหลีปี 2018 เนี่ยเขาแยกกลุ่มเลย แยกดีไซน์ของตัว prosthesis เป็น all medialized เป็น medialized glenoid lateralized humerus แล้วก็ all lateral design นะครับเขาพบว่า อันนี้เป็น biomechanics 3D analysis เขาพบว่าถ้าเราเพิ่ม humerus retroversion มากขึ้น แน่นอน external rotation มากขึ้น internal rotation ลดลง แต่ค่าพวกนี้จะเด่นยิ่งขึ้นให้เห็นชัดขึ้นในกลุ่มที่เป็น more lateralized design นะครับ แล้วก็มีความที่น่าสนใจอย่างคือยิ่ง external rotation มากขึ้นในกลุ่มที่เป็น lateralized design นะครับนะจะพบว่าคนไข้สามารถ abduction ได้ดีขึ้น เพราะเขาเชื่อว่าเวลายกองศายกไหล่ที่องศาที่เริ่มสูงขึ้นเนี่ยคนเราจำเป็นจะต้อง external rotation มากขึ้นเพื่อเลี่ยง impingement นะครับ ก็เลยจะทำให้องศาของการ abduction มันเด่นขึ้น ถ้าเราไปวาง retroversion ที่มากขึ้นในกลุ่มที่เป็น lateralized design นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่เขาเห็น แล้วก็ยิ่งที่น่าสนใจอีกนิดนึงนะครับนะไปไต่นิดนึงคือถ้าเราสามารถวาง glenosphere ที่มัน inferior tilt ได้มากขึ้น range of motion ในทุกๆ aspect จะยิ่งดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการศึกษา ในปี 2017 นะครับ เขาเปรียบเทียบเลย อันนี้จับทั้งตัว PE ในองศาต่างๆ แล้วก็จับทั้งตัว Glenoid Version นะครับเขาศึกษาในกลุ่มที่เป็น medialized glenoid แล้วก็ lateralized humerus ครับเพราะว่าการวาง glenoid version ในตำแหน่งที่เป็น neutral เนี่ย จะเกิดปัญหา impingement ต่อตัว PE น้อยที่สุดนะครับนะ แล้วก็จะทำให้ range of motion ดีที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็เชื่อว่าโอเค สิ่งที่ควรจะวางเนี่ย นอกจากอธิบายว่า range motion ที่ดีแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่ามันสามารถจะ ไอตัว glenosphere หรือ base plate ของเราเนี่ยจะสามารถได้ bone stock ที่ดีที่สุดนะครับ คือวาง neutral นะครับ มากไปกว่านั้นอีกนิดนึงคือเราเริ่มมองภาพใหญ่ของคนไข้มากขึ้นเนี่ยเราก่อนหน้านี้เราก็มองแค่ตัว humerus ตัว scapula แต่เราลืมมอง posture ของคนไข้ไปหรือเปล่า ก็มีการศึกษาของ Moroder นะครับเพราะว่า ยิ่งคนไข้ที่มี kyphosis มากขึ้นหรือ scapular protraction มากขึ้นเนี่ยบางทีเนี่ยเพื่อต้องการให้ได้ resting ที่เป็น neutral เนี่ยเราอาจจะต้องวาง retroversion ของ humerus เพื่อ compensate มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้อง สนใจนิดนึงตอนคนไข้ยืนเนี่ยเราลองดูเลยว่าเราอาจจะต้องวาง retroversion ที่มากกว่าปกติหรือเปล่านะครับ ส่วน muscle force อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า reverse shoulder เนี่ยมันไปยุ่งเกี่ยวกับ muscle force รอบๆหัวไหล่เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไปเพิ่ม moment arm ของตัว deltoid แล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวกับกล้ามเนื้อรอบๆมัดอื่น เพราะว่าเราไปเปลี่ยน center of rotation ของ shoulder นะครับ ซึ่งด้วย theory เขาเชื่อว่าการที่เราไปเพิ่ม retroversion เยอะๆ มันอาจจะทำให้ teres minor ตึงขึ้นเพิ่ม active external rotation มากขึ้นด้วยทฤษฎีนะครับ เดี๋ยวมาดู paper ที่เขาทดสอบ biomechanics กันว่ามันช่วยไหม อันนี้เขาใช้ของ Zimmer Biomet ก็คือ lateral all lateral design เนี่ย ทดสอบเลย แล้วเขาไปวัดตัว muscle force ที่เกิดขึ้นในกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆหัวไหล่ เขาพบว่าเราถ้าวาง retroversion มากขึ้น ไม่ได้เพิ่ม muscle force ทั้งตัว subscap teres minor แล้วก็ deltoid นะครับ อันนี้คือพูดถึงเรื่อง muscle force ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เขาเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องเกี่ยวกับป้องกันปัญหาเรื่อง Hornblower sign positive นะครับ เขาก็ยังคงใน paper นี้ก็ยังคงคิดว่า ถ้าเกิดว่ากลุ่มคนไข้ที่มี teres minor deficiency ก็อาจจะจำเป็นจะต้องทำ LD transfer ร่วมด้วยนะครับ ในกลุ่มที่เป็น lateralized design ส่วนกลุ่มที่เป็น medialized design อันนี้เขา paper นี้ทดสอบ เขาไปวัดการกระจัด แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง muscle length ที่เกิดขึ้นนะครับนะของตัว teres minor เนี่ยครับเพราะว่าถ้าเราวาง humeral anteversion นะครับ โอเค muscle moment arm ดีขึ้นได้เปรียบเชิงกล แต่ตัว muscle length มันสั้น มันอาจจะเกิดปัญหาเรื่อง slacking ของตัว teres minor แต่ถ้ามุมกลับกันเราไปวาง 40 องศา retroversion muscle length มากขึ้นเกือบใกล้เคียง anatomic ของตัว teres minor เดิมนะครับ แต่ว่า moment arm ลดลงเสียเปรียบเชิงกล แล้วก็ร่วมอาจจะยังเกิดปัญหาเรื่อง anterior impingement เขาเลยเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันวางแค่0ถึง20 องศาเนี่ยแหละ มันอาจจะเป็น compromise สุดละระหว่าง length ของตัวกล้ามเนื้อ teres minor แล้วก็ moment arm ที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายที่เรามองคือเรื่อง stability อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว reverse shoulder เป็น semi constraint prosthesis นะครับ เกิดปัญหาเรื่อง dislocation เนี่ยเจอได้พอสมควรเลย 7.5% ใน follow up ไป 40 เดือนเนี่ยนะครับ หลักๆในปัญหามันเกิดจาก malposition ของตัว component ที่เราวางเนี่ยแหละนะครับ เขาก็เลยศึกษา biomechanics ใหม่ครับเพราะว่าในกลุ่มที่เป็น medialized design เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราวาง humeral component เนี่ย anteversion เยอะๆเลย stability เนี่ยดีเลย ป้องกันปัญหาเรื่อง anterior shoulder dislocation แต่สิ่งที่จะเสียไปคือ external rotation มันจะเสียไป ฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยว่า เอ๊ะ มันอาจจะไม่ต้อง antevert ขนาดนั้นก็ได้นะ ฝั่ง humerus ส่วนฝั่ง glenoid เขาเชื่อว่าoptimize ที่เหมาะสมของ glenosphere เนี่ยอยู่ประมาณ 10 องศา retroversion ถึง 20 องศา anteversion แต่ให้หลีกเลี่ยงการวาง glenosphere ที่ retroversion มากกว่า 10 องศานะครับ เพราะว่ามันจะลด stability อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเขาก็เลยแนะนำว่าในกลุ่มนี้อาจจะจำเป็นจะต้องทำ bone graft หรือ augmentation นะครับ ครับ อันนี้ก็อาจารย์พูดมาหลายท่านแล้วครับ เรื่อง ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูเรื่อง bone loss ดีๆเลย วางแผนดีๆเลยว่าถ้ามันมากกว่า 10 องศาเนี่ยเราจะ handle มันยังไงนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาทดสอบละมันไม่ใช่แค่ anterior shoulder dislocation หลังจากทำ reverse shoulder นะมันมีปัญหาเรื่อง lateral dislocation ด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะมันใช้แรงในการทำให้เกิด lateral dislocation เนี่ยน้อยนะ ไม่ได้เยอะมากเท่ากับการทำให้ไหล่หลุดไปทางด้านหน้านะครับ เขาก็เชื่อว่าเราไปเพิ่ม retroversion นิดนึงทำให้ PE มันหนาขึ้นหน่อยนึงเนี่ย อาจจะทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะ แต่ก็ไม่ได้มีสำคัญทางสถิตินะครับมากกว่าปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยผมพูด biomechanics มาหมดละ เลยมีคนวัดเรื่อง clinical outcome อะไรไหม มีนะครับ มี paper หลักๆ อยู่ 3 paper ที่วัด clinical outcome นะครับ paper แรกปี 2015 professor ยงกลีนะครับ ก็เขาเทียบ retrospective study นะครับ เทียบกลุ่มกันเลย 20 องศา retroversion กับ 0 องศา หรือ neutral humeral rotation เนี่ยครับ เพราะว่า range of motion เนี่ยไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับนะทั้ง external rotation แล้วก็ internal rotation แต่ Patient report outcome เนี่ยคนไข้ให้ข้อมูลว่าเอ๊ะในกลุ่มที่เป็น neutral เนี่ยเขาไปเกาหลังทำความสะอาดด้านหลัง แล้วก็หรือว่าไปใส่บาร์ได้ดีกว่านะครับ Paper ที่2เนี่ยของ Professor จูฮันโอนะครับก็เป็น all lateralized design นะครับ retrospective study เหมือนกัน paper นี้น่าสนใจมากเลยคือเขาเปรียบเทียบกันระหว่างกลุ่ม fix 20 องศา retroversion เทียบกับกลุ่มที่เป็น individualized หรือว่าเป็นเวอร์ชันเดิมของ shoulder ของคนไข้นะครับ อันนี้ตัวเลขที่เราเห็นเลยก็คือเขาเชื่อว่าในกลุ่มที่เป็น individual ของแต่ละคนเนี่ยจะสามารถได้ range motion ที่ดีกว่า สามารถลด pain score ได้ดีกว่า แล้วก็ได้ outcome functional outcome ที่ดีกว่านะครับ ก็อันนี้น่าสนใจพอสมควร เนื่องจากเขาอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยการไปวาง native version ของคนไข้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนไข้อยู่กับเวอร์ชันแบบเนี้ยมาตลอดทั้งชีวิตเลย ฉะนั้นเขาสามารถที่จะมี adaptation ของร่างกายได้ดีกว่าที่เราไป fix องศา retroversion ใหม่ให้คนไข้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น ล่าสุดเลย เท่าที่ผมเห็นมาก็คือปี 2024 นะครับ ทดสอบ all lateralized design นะครับ เป็น level 1 study เป็น RCT นะครับ เปรียบเทียบ neutral กับ 30 องศา retroversion นะครับ ตามไป 2 ปีเขาพบว่า เอ๊ะจริงๆแล้ว range motion มันไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ แล้วก็ทั้งเรื่อง functional score muscle strength แล้วก็การที่ลดปวดของคนไข้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจนิดนึงก็คือพอไปดู complication เนี่ยเขาพบว่าในกลุ่มที่เป็น neutral humeral version เนี่ยมีโอกาส revision 2 เคสเลย แล้วก็กลุ่มที่เป็น neutral เนี่ยมีโอกาสเกิด scapular notching สูงกว่ากลุ่มที่เป็น 20 20 องศา retroversion นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยสรุปณปัจจุบันนี้เนี่ยการวาง humeral แล้วก็ glenoid component version เนี่ยมันส่งผลกระทบกับ outcome ที่เราจะได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น range motion muscle force แล้วก็ stability นะครับ จนจบจนที่ผมไปรีวิวมาปัจจุบันนี้ก็เราเชื่อว่า สิ่งที่อาจจะดีที่สุดณปัจจุบันนี้ในองค์ความรู้นะครับ ก็คือการวาง humeral retroversion 0 องศาถึง 20 องศานะครับ แล้วก็วาง glenoid retroversion neutral จนถึง 10 องศา retroversion นะครับ ส่วน clinical เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจริงๆ เราไปพยายามทำนู่นทำนี่มาเนี่ย ถ้าไปวัด clinical แล้วมันเหมือนอาจจะไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ นะครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สิทธา